สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะฮะช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในงวดที่แล้วก็ออกแบบนี้นี่ก็ต้องยอมเข้าไปนะฮะเนาะออกแบบนี้สูตรไหนก็ไม่เข้านะครับเนาะอ่ะมาลุ้นกันต่อนะฮะในงวดนี้ว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะก็จะมาดูในทั้ง4สูตรเลยนะฮะสำหรับในที่ในคลิปนี้มาดูในสูตร3ตัวกันก่อนนะฮะในงวดที่แล้วก็ไม่มานะครับออกแบบนี้ไม่มีสูตรไหนเข้าหรอกนะครับเนาะออกแบบนี้ออกแบบไหนนะฮะก็จะเป็นในที่2224อีกแล้วนะครับเนาะ ทำไมไม่ออก222ไปเลยนะครับเนาะ <laughs> ออก222เนี่ยให้มันดูแล้วรอดไปเลยนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ไม่มีนะฮะไม่มาไม่เข้านะครับอ่ะมาดูสูตรนี้กันก่อนนะฮะสูตร3ตัวนะครับก็จะเอานำผลในงวดที่แล้วนะครับใช้ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับเนาะสูตรนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันออกแบบนี้ในงวดนี้จะถูกกันไหมนะครับเนาะเพราะว่าตัวเลขมันซ้ำกันเยอะนะฮะ ตัวเลขมันซ้ำกันหลายตัวนะฮะก็ เผื่อจะมานะครับเนาะในงวดนี้ มาหาอะไรหลักร้อยกันก่อนนะครับหลักร้อยนี่เราจะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่9หลักพันคูณด้วยเลขคงที่2หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่8นะครับเนาะ92เป็น18นะฮะ22เป็น4 48เป็น32นะครับก็จับบวกกัน8บวกกับ4เป็น12นะ2บวก2ได้4ต่อมาหลักหมื่น หลัก10นะครับ2 2เป็น4นะฮะ2 2ก็ได้4 4บวก4ก็จะได้8นะครับ แล้วก็ในหลักหน่วยนะฮะนำหลักพันคูณ3หลัก10คูณ2 2 3เป็น6นะฮะ2 2เป็น4มันมีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะฮะ6 0ได้0นะครับ6 4เป็น0นะเพิ่มแต้ม ก็จะได้นะครับในที่ใน4 8นะฮะหลักหน่วย0 1นะลองดูว่าจะมาไหมนะครับ4 8 4 8 0 1ก็จะได้นะครับในที่ใน4 8 0 4 8 1อ่ะก็อย่าลืมนำไปตัดนะฮะซื้อบนซื้อล่างด้วยนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งนะฮะเนาะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนั่นแหละนะถ้ามันไม่มา1มันก็จะเป็น2นะที่ผมเคยบอกว่าถ้ามันมา1แบบเนี้ยเนี่ยมันมักจะมา2นะฮะ2 0เนี่ย 2026เนี่ยมา2026มาแต่เลขคู่เลยนะแล้วมันก็มาออก22อีกนะครับเนาะนะฮะออก2224ด้วยเลขคู่เหมือนกัน ถ้าเลขวิ่งให้1มาก็ติดเด่น2แล้วกันนะครับถ้าให้มาแบบนี้นะครับถ้าให้เด่น1มาดูในงวดล่าสุดนะว่าจะเผื่อมันให้เด่น1มานะครับต้อง2 2 2 4มาดูวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้กันเลยนะฮะเราก็จะนำนะครับในงวดที่แล้ว2 2 2 2 2นะครับแต่ไม่ออกตอง2หมดเลยนะฮะ6ตัวสูตรนี้ก็คือเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่5หลักพันคูณด้วยเลขคงที่2นะหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่9 1 5ได้5นะครับ2 2เป็น4อ๋อ2 9เป็น18จะบวกกันนะครับ5บวกกับ4ได้9เนาะ9บวกกันกับ8นี้ก็จะได้17ได้7ฮะนึกว่าจะได้1ได้7นะครับได้เลขวิ่งตัวเดียวนะก็คือ7นะครับในงวดล่าสุด ถ้า7ไม่มาก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับเป็น6หรือจะเป็น8นะครับผ่านไป2สูตรแล้วนะครับต่อไปในสูตรที่3สูตรนี้ ตัวเด่นตัวนี้ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับเนาะตัวเด่นในข้างล่างเนี้ยนะฮะ ก็ถือว่า ก็ยังเข้าอยู่นะครับเนาะในตัวเด่น เนี่ย มี2อยู่เนาะ มี4อยู่แล้วนะครับแต่มันไปจับกับข้างบนตรงนี้ นะดูสูตรนี้นะครับวิธีการคำนวณกันเลยนะครับก็ผลงวดที่แล้วนะฮะ2 2ออกเอ้าออกแบบนี้ผู้ใดจะไปถือนะครับเนาะออกเลขเดิมด้วยนะ วันนี้แหละนะฮะขอให้3ตัวแตกแล้วกันนะครับสูตรหาในหลัก10เนี่ยเราจะนำในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหลัก10คูณ2หลักหน่วยคูณ2นะครับ9 2เป็น18นะครับ2 2เป็น4 4 2เป็น8จะบวกกันนะครับ8บวกกับ4เป็น12 2บวกกับ8ได้10นะฮะได้0งวดที่แล้วได้9เพิ่มแต้มนะครับจาก0ก็จะเป็น1ต่อมาในหลักหน่วยนี่เราจะนำหลักแสนคูณด้วย9นะครับ1 9ได้9ก็จะนำ9เพิ่มแต้มไปเป็น0ลดแต้มมาก็จะเป็น8แล้วก็7นะครับนะก็จะได้นะฮะ0อีกแล้วนะครับ0 1แล้วก็7 8 9 0 7 8 9 0นะครับ ก็จับไป0 7 0 8 0 9 0 0นะครับ1 7 1 8 1 9 1 0หรือจะลองมาจับมาชนกันกับในสูตรนี้นะฮะแต่งวดที่แล้วชนกันเนาะ ชนกันไม่มานะครับ งวดที่แล้วชน03เนาะ เนี่ยไม่มาเลยนะฮะปกติมันต้องมานะครับเนาะนะวันนี้แหละนะครับมาดูในสูตรนี้กันนะครับ แต่ละงวดก็ตอนนี้ยังทำลงให้มีอยู่4สูตรนะครับอยู่4สูตรนะครับเนาะ มาดูในสูตรนี้นะครับเนาะก็ผลในงวดที่แล้ว1 2 2 2 2หรือถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนไม่รู้จะเอาเลขไหนนะครับก็รอในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับเนาะ คลิปนี้จะมาดูสูตรกันก่อนนะฮะ หาในหลัก10นะครับเราก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ18ได้8ก็จะได้แล้วนี่ เลขเด่นตัวแรกนะครับในหลัก10ต่อมาในหลักหมื่นคูณด้วย9กับ5นะครับ2 9เป็น18นะครับ2 5เป็น10จับบวกกันก็ได้8ได้ตัวเดิมเลยนะครับ8กับ8นี่ครับมันมีงวดหนึ่งที่ให้0มาเหมือนกันอยู่ต่อมาในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนเนี่ยคูณด้วย7 8 9แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่5 1 7ได้7 1 8ได้8 1 9ได้9นะครับก็จะเป็นนะฮะ4 5 20ก็จะได้7 8 9 0กับ8ตัวเดียวนะครับ8ตรงนี้ก็8 7 8 9 0ก็ถ้าลองนำมาจับชนกันนะครับใน2สูตรนี้เมื่อกี้นี้สูตร2ตัว นะฮะ ก็จะมี80นะครับ80ที่ชนกันนะฮะ80 80นี่ นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบนะครับเพราะว่าเลขวิ่งตัวนี้นะก็พอมี นะครับเพราะว่าถ้า7ไม่มามันอาจจะเป็น8หรือเป็น6เนาะมันอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับ หรือว่ามันจะมา80เลยนะครับเพราะว่าสูตร3ตัว นะครับ ลองติดไว้ดูแล้วกันนะครับ3ตัวเนาะเผื่อจะเข้าเหมือนในงวดนี้นะครับมันก็เว้นมาหลายงวดแล้วเนาะ3ตัวเนี่ย เข้าสูตรนี้ก็หลุดมา แต่หลุดก็ยังเข้าเลขเด่นอยู่นะครับเนาะนะฮะลองนำไปจับ3ตัวดูนะฮะหรือนำไปซื้อล่างด้วยก็ดีถ้ากันนะครับสูตรนี้ ก็มานะครับก็มีเข้ามาล่าง ก็มีด้วยนะฮะแล้วก็ลงมาหลายงวดแล้วเนาะ ตั้งแต่27เดือนที่แล้วเนาะ ยังใช้สูตรเก่าอยู่นะช่วงนี้นะครับ ก็ใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆแล้วกันนะครับวันจันทร์นะฮะวันจันทร์นี้ก็ขอให้นะครับถูกหวยกันทุกคนทุกท่านแล้วกันเดี๋ยวยังไงชุดสรุปนะเดี๋ยวได้ดูกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ